สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับพระเครื่องที่น่าใช้ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็นี่เลยนะครับพระเครื่องหลวงพ่อเงินปี15นะครับอันนี้ออกวัดบึงนารางนะครับวัดบึงนารางนะครับวัด ที่ เก่าแก่ของจังหวัดพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบึงนารางเนี่ยก็สร้างนะครับสร้างที่วัดบึงนารางและก็เอาพระทั้งหมดเนี่ยมาร่วมเข้าพิธีปลุกเสกที่วัดบางคลาน นะครับในปี15ก็คือเป็นพิธีเดียวกันนะครับกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี15พิมพ์คอแอล แล้วก็ พิมพ์นับแบงค์มือจุดที่ราคาหลักแสนนะครับหลวงพ่อเงินวัดบึงนารางพิมพ์บึงนารางเนี่ยก็คือเป็นพระราคาหลักพันต้นๆนะครับเป็นพระที่น่าใช้พระพิธีเดียวกันนะครับมูลค่าราคาต่างกันนะครับ แนะนำเลยนะครับสนใจทักมาได้นะครับเบอร์โทรไลน์ที่นี่